คุณแหนนะครับมา ขึ้นไป เบียร์ขึ้นนะครับ มาขึ้น กินเบี้ย ตาโคนแยง ทิมเป่าทิมเป่า ไปครับ เดี๋ยวจ่อไว้ ดันขึ้นไป ดันขึ้นไปครับ แทงเลย โยครับ โยครับ กินดีครับรอเลย กินเลย โคนไป นั่นน่ะ ไปครับโคน เฮ้ยคุณหนีเว้ยเฮ้ย คุณหนีไปไหนจ่อไว้ จ่ายเงินไปครับ กินเข้าไป ดันครับ โดดครับโดดโดดกินโคน โอ้เอาว่ะ เปรี้ยวดีว่ะ หนีครับ กินเบี้ยครับกินเบี้ย ตอนนั้นนะกินครับผม กินเข้าไป กินเข้าไปครับ ชักลงมาชักลงมา นั่นแน่ ไหนกันไปครับ โอ้จะมาดันไว้เฮ้ย ต่อดีครับ มาดงมาดันอะไร ต่อดิ กินครับผม เม็ดมาเลย ไปครับโคน จอไว้ครับ ตัวนั้นน่ะกินเรือ เรากินลุกเนี่ยเขาน่าจะเอาเม็ดกินนะ ชึบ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  ถอยลงมา ตึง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  กินครับ ดันขึ้นไป กินครับ กินครับผม ไปครับรวมพลัง กิน หงายเข้าไป เก็บหน่อยดีกว่าอันตรายอันตราย ไปครับ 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 ลงล่าง เขาต้องเอาเรือกินคนผมแน่ๆนะครับ อ้าวไม่กินเว้ยเฮ้ย ไม่กินพี่แพ้ดิครับงี้ ลุกเข้าไปครับ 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 ลุกเข้าไปครับ